จะเป็นอย่างไรเมื่อแรมโดนตำรวจไล่ล่าใน Jailbreak เจอรถตำรวจเหรอวะข้างหน้ารถตำรวจหรือรถธรรมดา เมื่อกี้คนข้างหน้าตำรวจหน้าตาคุ้นๆนั่นน่ะ
Surprise, motherfucker.
ว้าย ไม่ใช่หน้าตาคุ้นๆละว่าไม่ได้
ตามไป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 
ไม่ใช่ไอ้ ว่าไม่ได้ใช่ละ
ว่าแล้วทำไมด้านหลังรถมันเสียวๆคุ้นๆวะ
มาแล้วเมื่อกี้คน แล้วใครไม่ขับฮอไล่ตามกูวะ
เอาคุณส่งไฟฟ้า
กูดิฟหนีเป็นไง
ใคร ใครก็ได้ช่วยผม
เอ้ย ชิบหายแล้วกูเข้ามาที่ไหนวะเนี่ย
ใครก็ได้
ตำรวจโอ้ยเหี้ยข้างหลังอะไรวะน่ะ เอ้ยไปแล้ว
เอาติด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 โอ้ย
โอ้ยตำรวจกากว่าตำรวจกากเดี๋ยวขับกลับไปเยอะๆดีกว่า ขับแบบกลับมาเยอะๆเยอะๆสวัสดีจ้า
ขับ มาดิขับมาดิขับมาดิ
ที่ไหนนะจ๊ะน้องสาว <laughs> สวัสดีจ้า
ไปไหน
เอ้ย
ไปไหนครับพี่ไปไหนครับพี่
ตามมาดิตามมาดิอยู่ไหนอะน้อง
อยู่ หลังพี่นี่
พี่ มากัน
นี่เขาเรียก step การหลบแบบดิจิตอล
กลับมา ชนแม่งเลย
<laughs> ดิจิตอลเอ้ยใครทำเลยวะ
พี่มารับ
เอ้ยไอ้นี่ไม่ โดนเกรียน
โอ้ โห
หอไม่เกรียนจัดเลยไปละ bye bye คิดว่าจะยิงพี่ได้แล้วน้อง bye bye
ไอฮอเวียน
ตำรวจหายไปไหนแล้วอ่ะทำไมตำรวจหายไปไวจัง
ผม
ไม่มันเลยนึกว่าจะไล่ล่ากันไว มันกว่านี้ ตำรวจแม่งกากว้ายไม่กากแล้วไม่ตามมาแล้ว ขับแรงจังวะ
อะไรนะพี่
ไม่น่าโม้เลยวะ
ตำรวจใจเติม
โอ้ย
ตำรวจเติมมัน
โอ้โหแม่งดิมา
ชนตึกหลักการใช้หลักการชนตึก
พี่เดี๋ยวผมออกไปหา เดี๋ยวผมอีก
โอ้ยแค่แม่งไล่ไล่สุดไล่สุดไล่สุด โอ้โหแม่ง
เฮ้ยเป็นเพื่อนกันแล้วนะ
เฮ้ยทำไมมันเลี้ยวคมจังวะ เฮ้ย
ไอ้เหี้ยพอแม่งก็โหดเกิน
ว้าย
นี่พอใคร
ไปไหนแล้วอ่ะ กูเห็นฮออีกแล้วอ่ะฮอใครวะ
พอเพื่อนพี่
พี่ไม่ต้อง พี่ไม่ต้องกลัวตัว
ไม่ใช่
ผมยังติดอยู่ที่รถอยู่เลย ผมยังติดอยู่ที่รถอยู่เลย
ไม่ใช่แล้วนี่หอตำรวจดิหว่ากูเห็นอะไรฟ้าๆไม่รู้กูไปแล้ว
พี่ พี่ไม่ต้องกลัว
อะไร พี่นาย
ตัวตึงนักตกปลามาช่วยแล้วครับ
พี่นายวะ
อยู่ไหน
ไม่ยิง missile ยังไงวะ
ไปแล้วไป
อยู่ไหนพี่บัง อยู่ไหนอยู่ไหน
กูจะตายกูจะตาย
อยู่ที่
นี่อะไรวะ
ขออยู่ข้างคุณ
ไอ้ยเดี๋ยวมาตามมามาตามมา
ไอ้ยี่นี่
มันยา ตำรวจไอ้จุดท้ายแล้วจุดมา ถอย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 ใครไปลง missile มาวะ ยิงไม่โดนหรอก bye bye
โอ้แม่งโดนแหละ
คือมันแค้นเอาฮอมาเลยโอ้มี missile ด้วย
ไอ้อยู่
อะไรวะอ้าว ยิงใครยิงใครยิงดิยิงดิยิงให้ตายที่อยากกลับบ้านจังเลย
พี่ผม พูดตำรวจขึ้นรถกระบะลูกพี่ผมรถกันขาวพี่เห็นยังรถกันขาวรถกันขาว
แล้วชนแม่งเลย ชนตำรวจให้ตายดิ
อะไรระเบิดวะ
อะไรวะ ชนตำรวจแม่งเลย
พี่กองปืนพี่เก็บกองปืนก่อนกองปืนมา
กองปืนเก็บยังไงล่ะ
กดลง
โอ้ยยางแตกยางแตกแตกแล้วแตกแล้ว
พี่
แตก
จะบอก
ผมขึ้นรถผมขึ้นรถผมขึ้นรถผม
ยังไง มันยังไง ฮะ
ขึ้นรถผมขึ้นรถผม
อ๋อ ตายในคุกเฉยเลยกูตายในคุกเดี๋ยวกูพาชนตึกชน
ลง
เย้
ตึกชนไปเลยชนเออ
พี่ไปปล้น พี่ไปเอาปืนแล้วก็ปล้นธนาคารดีกว่าเอาไหมเอาปืนก่อนเอาปืนก่อน
เอาพื้นก่อนอย่างแรก
มีปืนด้วยเหรอ เฮ้ย
นี่ไหนล่ะเนี่ย
นี่
เอาเลย
อุ้ยแม่ง GTA ชัดๆเลย
พี่มีตำรวจมา
เออกูรอกูก่อนอะไรกูขับเอง ไปปล้นธนาคารที่ไหน
โดน
เดี๋ยวมันขึ้นเป็นแบงค์อยู่พี่เห็นไหมมันเยอะที่มีเสียงวอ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 
ไปที่นี่เหรอ
ตรงนั้นก็ได้ลงเลย
อ้าว ลงเลยใช่ไหมลงเลย
พี่เมา พี่โอ้ยจะเตะ ปีนี้ตรงนี้ก็ได้
แล้วเขามันปิดอยู่เข้ายังไงนะ
อะไรมั้ง นี่ก็ตรงนี้ก็ได้นี่นะว่า
ไหน
ไอ้ปืนมินิกันเดี๋ยว อย่าหาพี่ตรงนี้ต้องโพลิสอย่างเดียวเฮ้ยพี่มันลักเฮลิคอปเตอร์
เฮ้ยช่วยด้วยกูโดนขโมยเฮลิคอปเตอร์
มีไปไหนมาเฮลิคอปเตอร์ครับ เฮลิคอปเตอร์
กู
ไปอย่างนี้แหละ
โดน ข้างหลังฮอใครวะข้างหลังฮอใครวะนี่ตำรวจนี่หว่า
พี่เฮลิคอปเตอร์ ตำรวจ พี่ตำรวจ
นักเลงเอง
พี่ยิงพี่
อยู่ไหนวะ
ได้
อ๋อ
ท่าหลัง พี่
โอ้ โดนมันเข้าไปไงแม่นไหมล่ะ
เข้าทีละกี่ damage พี่
15โดน
มันเลือดมันเป็นพันนะพี่เสียยันเช้าเลย
ออมึงขับควยเลยเนี่ย
โอ้
อุ้ย
ออมึง ขับเลยเนี่ยกูยิงไม่ได้
นึกกูลงมาขโมยฮอใหม่ได้ไหม
มันจะมีฮอเกินเลย โอ้ย
วันนี้จำไว้ด้วย พี่เดี๋ยวโดดเลยโดดเลยโดดเลยโดดตรงนี้
โดดไปไหนล่ะ ไอ้นี่มันจะขับพากไปไหนวะเนี่ย
ผมรู้แล้วมาเอเรีย 51นี่พี่มันมาที่เฮลิคอปเตอร์ ของมันพ้นไหมวะ
มันมีเฮลิคอปเตอร์หลายลำจังวะ
ของมันพ้น ใช่ จะเลือด
โอ้เมื่อกี้โดนไป 60
เครื่องบิน F
เฮ้ยเฮ้ยเครื่องตกเครื่องตกหน้าเป็นไง ตกแล้ว ไอ้กาก แล้วมึงลงพามาทำไมวะ
ต่อยตำรวจไงพี่
ไปแล้วกูไปแล้วขึ้นมาขึ้นมา
เอาพี่ขึ้นไปก่อนใจบนอยู่ใต้ล่างลงมาก่อนลงมาก่อน ลงมาก่อน ลงมาก่อนเร็ว
ขึ้นมาขึ้นมาเร็วเร็วเร็ว
ลงมา
ไป
ไอ้คนน่ะอยู่ไหน ไอ้คนตายแล้ว
คนโดนจับแล้วไป ไอ้คนที่โดนจับคือคนที่ขโมยฮอเราปะ
เออใช่ใช่ ไอ้ควาย
ไปเราไปปล้นกันดีกว่าเอาชิบหายกูไม่น่าขับเลย
ขึ้นฮอมาพี่ขึ้นฮอมา
ตำรวจร้อยตำรวจร้อย
ตำรวจซอยวิ่งวิ่งวิ่งเร็วเร็วเร็ววิ่งวิ่งวิ่ง
เอาไอ้เหี้ย
ดับตกดับอนาถ ขึ้นแล้วกูไปแล้ว
มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บกูเนี่ยเจ็บ
เดี๋ยวกูชนนะ
มันเจอลูกซองลูกซองอะไร ไป
ตายยัง ตายยังกูซ้ำศพด้วยอ้าวกูซ้ำศพไม่ได้อ้าวตายแล้วไปขึ้นฮอขึ้นฮอ
ไปคนละลำเลยคนละลำเลย
แหมตำรวจต้องขอบคุณตำรวจมากเลยนะที่ตำรวจเอาฮอมาส่ง